สวัสดีค่ะ หากคิดจะพักหรือไปเที่ยวผ่อนคลายแบบเดินทางง่ายๆ และแหล่งท่องเที่ยวครบนะคะ ปทุมธานีเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่น่าสนใจ เพราะนอกจากจะเดินทางสะดวกใช้เวลาไม่นานมากนะคะ ยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่หลากหลาย ทั้งวัดวาอารามชื่อดังมากมาย ไปจนถึงคาเฟ่สุดจ๊าบ ให้ได้นั่งพักพิงอินบรรยากาศแบบสบายๆค่ะ ก่อนไปติดตามนะคะ ท่านใดที่รับชมผ่าน Facebook ฝากกดไลค์กดแชร์ และท่านใดที่รับชมผ่าน YouTube นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญๆแล้วก็สนุกๆค่ะ เอาละค่ะ วันนี้เราจะพาไปกินไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง ไปติดตามกันค่ะ
ปทุมธานี จังหวัดที่อยู่ใกล้กรุงเทพ เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีที่เที่ยวมากมาย ให้ได้ไปกินไปเที่ยวกันอย่างครบรส เพราะมีทั้งวัดวาอาราม แหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรม คาเฟ่ และร้านอาหารอีกมากมาย การเดินทางก็ไม่ไกลมาก ถ้ามาจากกรุงเทพก็ใช้เวลาประมาณ 30 ถึง 45 นาทีเท่านั้น ดังนั้นการเที่ยวปทุมธานีก็จะไปแบบไปเช้าเย็นกลับ หรือจะพักค้างคืนก็ได้ และก่อนที่เราจะไปเที่ยวกัน กองทัพก็ต้องเดินด้วยท้อง เพราะฉะนั้นที่แรกที่เราจะไปกัน ก็จะเป็นคาเฟ่สุดชิคละแวกคลองเจ็ดอย่าง Forestacafe and Eatery
ฟลอริต้าก็คือจะเหมือนเป็นแนวสวนนะคะเป็นดอกไม้อะไรเงี้ยค่ะแต่ในแต่ละเดือนของคอนเซปต์ร้านเราก็คือจะปรับเปลี่ยนสถานที่การถ่ายรูปตลอดเวลาค่ะใช่ลูกค้าแบบว่าผู้สูงวัยอะค่ะเยอะมากเพราะว่าเขามาแบบเขา enjoy ในการถ่ายรูป enjoy กับอาหารเครื่องดื่มอย่างเงี้ยค่ะบางทีเราแบบเขามาเราแนะนำว่าโอ๊ยมุมนี้มุมนี้เขาแบบชอบค่ะลูกค้าเพราะว่าการที่เขาได้มาเนี่ยมุมมันไม่เหมือนกันใช่
และอาหารที่เราเลือกมาชิมกันในวันนี้ ก็จะออกแนวสายสุขภาพ กินง่ายๆ เพื่อให้ร่างกายสดชื่น ก่อนที่จะไปเที่ยวกันค่ะ
ถ้าแบบว่าคนสูงวัยเขาชอบเขาจะชอบแบบเส้นๆใช่ส่วนใหญ่มาก็จะเป็นผัดไทยกุ้งสดห่อไข่ตัวนี้เลย
ค่ะ
หรือไม่ก็จะเป็นพวกซีซ่าสลัดอะไรเงี้ยค่ะ
ตัวนั้นใช่ไหมคะตัวนั้นคือ
ตัวนั้นเป็นสลัดผลไม้ค่ะ
ค่ะก็ถือว่าทานง่ายในนั้นมีผลไม้อะไรบ้างคะ
ใช่ อ๋อมีแครอทค่ะบางทีก็มีองุ่นหรือบางทีก็เป็นก็จะมีเป็นพวกหมึกกรอบนะคะลูกเกดแล้วก็จะตัวหลักๆของเราก็จะเป็นพวกแอปเปิลค่ะลูกค้าเป็นพวกผลไม้ที่มีวิตามินค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นมัลเบอร์รี่ถ้าพูดถึงเครื่องดื่ม signature ก็คือตัวนี้ค่ะ เพราะว่าตัวนี้ค่ะสวนเราปลูกเองอยู่ทางด้านหลัง ก็คือถ้าลูกค้าท่านใดมาถ่ายรูปนะคะ ก็คือจะอยู่ด้านหลังเห็นเลย ลูกค้าบางท่านเข้าไปถ่ายรูปเล่นได้ใช่ตัวนี้จะมีรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆดีต่อสุขภาพสรรพคุณเยอะมากค่ะ ขอเชิญเรียนเชิญทุกท่านมานะคะ ร้านเรามีมุมปรับเปลี่ยนตลอดค่ะ ท่านไหนที่มาแล้วลองมาใหม่ได้ เพราะว่าร้านเรามุมถ่ายรูปเยอะมาก แล้วก็ปรับเปลี่ยนตลอดเวลาค่ะ
หลังจากอิ่มท้อง อิ่มใจไปกับความสวยงามของร้านและอาหารกันแล้ว เราก็จะไปอิ่มบุญกันต่อที่วัดปัญญานันทารามกันค่ะ วัดปัญญานันทาราม ตั้งอยู่ในบริเวณคลอง6เป็นวัดชื่อดังของจังหวัดปทุมธานี ที่สร้างขึ้นโดยหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุ อดีตเจ้าอาวาสวัดชลประทานรังสฤษฎิ์เพื่อให้เป็นมรดกธรรม และสถานที่ปฏิบัติธรรม
ในระยะเริ่มต้นก็ได้ทำเป็น เรียกว่าที่พักสงฆ์ หรือสำนักสงฆ์ เรียกว่าสำนักสงฆ์สนเท่าแสดงธรรม พัฒนามาสู่วัดปัญญานันทาราม ก็อาศัยมงคลนาม ของหลวงปู่ปัญญานันทะ มาตั้งชื่อวัด และก็ต้องการที่จะสืบปณิธานของท่าน ว่า ปัญญานันทาราม คือสถานที่มาแล้วให้เกิดความเพลิดเพลินยินดีในการแสวงหาปัญญา จึงได้ออกแบบมาในลักษณะวัดเพื่อเอื้อต่อการเรียนรู้ ขอเจริญพร
วัดปัญญานันทารามนี้นอกจากจะมาทำบุญ ตักบาตรและปฏิบัติธรรมกันแล้ว ที่นี่ยังมีศูนย์พุทธศิลป์สามมิตินานาชาติ ที่มีภาพปริศนาธรรมสามมิติ คติธรรมสอนใจ ให้ได้มาเที่ยวและถ่ายภาพกันอย่างจุใจอีกด้วย
แต่ละภาพก็จะมีปริศนาธรรมอยู่ด้วย เพราะว่าอยากให้ทุกคน เข้าไปศึกษาเข้าไปถ่ายรูปเข้าไปถ่ายภาพ แล้วในภาพแต่ละภาพเนี่ยก็จะมีความหมายจะมีปริศนาธรรม หมายความว่าอยากให้ทุกคนถ่ายภาพแล้วได้ดวงตาเห็นธรรมด้วยคำว่าดวงตาเห็นธรรมก็คือปัญญาที่เกิดขึ้นจากการชมภาพจากการถ่ายภาพ แล้วก็สามารถเอาดวงตาก็คือปัญญานั้นไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ตรงนี้เวลาเขาเจออารมณ์เจออะไรมากระทบเนี่ยเขาจะได้ดวงตาคำว่าดวงตานั้นก็คือปัญญาที่เกิดขึ้นในขณะที่กระทบอารมณ์นั่นเองเรียกว่าถ่ายภาพแล้วให้เข้าถึงธรรมและให้ได้ปัญญาด้วยจ้ะ ก็อยากให้ญาติโยมผู้สูงอายุ ตั้งสติให้มั่นแล้วก็อยู่กับตัวเอง โอบกอดใจตัวเองให้เป็นแก่ยังมีคุณค่าชรายังมีคุณภาพแล้วเห็นคุณค่าของตัวเองอย่าคิดว่าลูกหลานไม่อยู่แล้วเราจะอยู่ไม่ได้อย่าเหงาอย่าเหงาคนที่มีธรรมะคนที่มีสติจะไม่เหงาเพราะฉะนั้นที่เราเหงาเพราะเราทิ้งธรรม ธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยจะทำให้เรามีเพื่อนเพื่อนคืออะไรสติสัมปชัญญะยิ่งเรามีอายุมากต้องมีสติสัมปชัญญะให้มากจะลุกจะยืนจะเดินจะทำอะไรก็แล้วแต่อย่าปล่อยตัวเองให้ถูกความหงุดหงิดฟุ้งซ่านครอบงำจิตใจ รักษาเนื้อรักษาตัวโอบกอดใจและพร้อมที่จะ นำพาตัวเองเข้าสู่ประตูนิพพานให้ได้อย่าเอาชีวิตไปอยู่กับความหงุดหงิดฟุ้งซ่านไม่มีประโยชน์อะไรเพราะฉะนั้นอยากให้ญาติโยมที่เป็นผู้สูงอายุอยู่กับสติอยู่กับปัญญามีสติปัญญาเป็นเพื่อนและโยมก็จะปลอดภัยจากความเหงาจะปลอดภัยจากความเศร้าเพราะฉะนั้นเตรียมตัวเตรียมเสบียงเดินทางไปปรโลกให้มีความสุขไม่ต้องวิตกกังวลเราใช้ชีวิตมากับความเพลิดเพลินมามากแล้วไม่ต้องห่วงอะไรแล้ว เตรียมตัวเดินทางไปข้างหน้าอย่างเดียวให้มีความสุขตั้งสติให้มั่นแล้วก็บอกตัวเองว่าฉันจะดำเนินชีวิตยังไงหลังจากเกษียณแล้วอยากให้ลูกหลานพูดถึงเราในมุมไหนบางครั้งผู้สูงอายุเนี่ยมีแต่ความ หงุดหงิดงุ่นง่านรำคาญสุดท้ายก็กลายเป็นคนเหงาเพราะลูกหลานเข้าใกล้ไม่ได้เพราะเป็นคนอารมณ์ร้อนหงุดหงิดง่ายเพราะฉะนั้นเราอยาก ให้ลูกหลานพูดถึงเราอย่างไรเราต้องวางตัวให้น่ารักให้สุขุมให้ลูกหลานเข้าไปกราบเหมือนกับอยู่ใต้ร่มโพร่มไทรเพราะฉะนั้นเราต้องเป็นผู้สูงอายุที่เป็นร่มโพร่มไทรให้ลูกหลานเข้าไปใกล้แล้วรู้สึกอบอุ่นเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างพอพูดถึงผู้สูงอายุแล้วนึกรู้สึกว่าเนี่ยปู่ของฉันยายของฉันย่าของฉันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ดีเหลือเกินเข้าใกล้แล้วรู้สึกอบอุ่นเพราะฉะนั้นเราต้องเป็นผู้สูงอายุที่มีธรรมะถ้าขาดธรรมะเมื่อไหร่ชีวิตเราก็ ฟุ้งซ่านแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากฟุ้งซ่านมีสติมีสัมปชัญญะเยอะๆแล้วเราจะปลอดภัยจากความฟุ้งซ่านเจริญพร
ก็ถือได้ว่าอิ่มใจไปกับงานศิลป์สวยๆ ที่มาพร้อมด้วยธรรมะดีๆ จากวัดปัญญานันทารามกันแล้ว คราวนี้เราจะข้ามไปอีกฝั่งของปทุมธานี เพื่อไปชมวัฒนธรรมและธรรมชาติกันบ้าง กับวิถีชีวิตชุมชนของชาวมอญที่ทุ่งนามอญบ้านบ่อทอง นั่งรับลมชมวิวบนสะพานไม้ในสวนเกษตรผสม พร้อมชมทุ่งนาสวยๆ ให้ช่วยผ่อนคลายกัน
ก่อนเนี้ยแถวนี้จะทำนาทำไร่กันหมดนะ แล้วตอนหลังก็พอความเจริญเข้ามาไวลูก นาไร่ก็ไม่มีทำเนาะชาวบ้านที่ว่าเราเช่านาเขาเนี่ย เขาก็เอาไปสร้างโรงงาน สร้างหมู่บ้านหมด แล้วก็เหมือนกับว่าชุมชนรุ่นป้าเนี่ย ไปทำงานที่ไหนก็ไม่ได้อายุเยอะใช่ไหมลูก มันก็เลยเกิดความคิดจะทำไงเพื่อให้เราอยู่รอด ก็ได้เปลี่ยนจากวิถีชีวิต การทำนามาค้าขาย หนึ่งแรกเลยที่เราทำคือเราสร้างสะพานทุ่งนามอญในใจของป้าต้อยป้าต้อยอยากจะส่งเสริมวัฒนธรรมของชาวมอญ ก็ได้ตั้งชื่อว่าทุ่งนามอญ จะมาบ้านมอญแล้วก็ขนมเบื้องมอญอันนี้เราทำจากมะพร้าวน้ำหอมนะคะไส้ นะคะไส้แล้วก็ครบเครื่องเทศนะของเราซึ่งเราได้ทำเมื่อทานแล้วจะออกหอมแล้วก็รู้สึกเผ็ดร้อนนิดๆนะคะแล้วก็มะพร้าวนุ่มนวลแล้วก็ที่ตัวเด่นของมันคือน้ำอาจาดเมื่อเราได้ทานพร้อมกับน้ำอาจาดแล้วรสชาติมันจัดจ้านอร่อยค่ะ
หลังจากที่ได้เดินทางไปเที่ยวปทุมธานีในวันนี้ที่สามารถไปได้ตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าปทุมธานีมีของดีมากมาย ซึ่งนอกจากจะอิ่มกายแล้วก็ยังอิ่มใจไปกับธรรมชาติดีๆ จากวัดปัญญานันทารามกันอีกด้วยค่ะ การเที่ยวปทุมธานีนั้นสามารถเที่ยวชมได้ทุกวันไม่ต้องรอวันหยุดนะคะ จะเป็นเช้าไปเย็นกลับหรือว่าพักค้างคืนก็ได้ค่ะ ซึ่งหากมาแล้วจะต้องประทับใจในวิถีชาวบ้าน ที่ยังคงความเป็นธรรมชาติโดยไม่ต้องเดินทางไกล อยู่ใกล้ๆกรุงเทพแค่นี้เองค่ะ หากมีเวลาว่างอย่าลืมนะคะ แวะเที่ยวปทุมธานีกันค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ